การตัดเส้นกันพลา หรือตัดก่อนต่อหรือต่อก่อนตัด ก็รู้ว่าเราอาจจะต้องตัดลงบนจุดที่พอเราประกอบแล้วมองไม่เห็น ต้นบัตรมันค่อนข้างที่จะ เปลืองหน่อยแง่ สวัสดีครับ Komutsu Tips ของเรา วันนี้จะมาพูดเรื่องของการตัดเส้นกันพลา หรือการทำ panel line บนตัวกันพลาเรานะครับ ตัว panel line นี่ เราสร้างขึ้นเพื่อให้กันพลาเรา มีรายละเอียดที่มากขึ้น มันจะสามารถแบ่ง ตัวเส้น บนชิ้นงานของเราให้มันดูสวยงาม มากขึ้น ดังนั้นเนี่ยการตัดเส้นจึงเป็น สิ่งหนึ่งที่คนต่อกันพลาจำเป็นจะต้องทำกันนะครับ เป็นวิธีการเพิ่มรายละเอียดบนตัวกันพลาที่ง่ายที่สุดละ gundam marker GM01 ใช้สำหรับเขียนกับมือเลยตัดเส้นกับมือเลย แล้วก็ ทวนนี้เนี่ยผม ทำได้ที่สุดละคือใช้ตัว enamel ของทามิยะนะครับ แล้วแต่จะเป็นสีไหนสีเทาเข้มเทาอ่อนหรือสีดำ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีดำเนาะตัดอยู่บนพลาสติกสีอ่อน เพราะว่าพลาสติกสีเข้ม หรือสีดำเนี่ยการใช้สีดำตัดมันก็ อาจจะเห็นผลไม่ชัดหรืออาจจะไม่เห็นผลเลยก็อาจจะใช้ตัวอื่นบ้าง ในการตัดเส้น อุปกรณ์ในการลบก่อนหน้านี้ผมใช้น้ำยาล้างเล็บ ไม่เอาละผมเปลี่ยนเป็นตัวของลอนแสนแทน ก็ใช้ดีเลยก็ประมาณ65 บาทขวดหนึ่งก็ใช้ได้นาน ก็ใช้คู่กับ cotton bud อาจจะมี สัก3หัวก็ได้ ถ้าที่บ้านมีหลายแบบก็มี สีไม่ใช่สิ มีแบบป้านเนาะแบบแหลมแล้วก็เป็นแบบก้านทิ่มลงไปเลยเนี่ย เรียกอะไรเหมือนไม้ขีดเลยเนาะไม่ใช่สิเหมือนไม้จิ้มฟันเลยเนาะ อันต่อไปก็เป็นยางลบ ยางลบก็ใช้เหมือนกัน ความสะดวกในบางจุดยางลบก็สะดวกกว่า แล้วก็แปรง อันนี้เป็นแปรงสีฟันที่ใช้แล้ว แต่ล้างแล้วนะ <laughs> ก็ปัญหาที่ผมเจอตอนที่ผมตัดเส้นใหม่ๆก็คือ ผมควรจะทำยังไงระหว่างตัดก่อนต่อหรือต่อก่อนตัด ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นปัญหาที่กันพลามือใหม่หลายๆคน หาคำตอบว่าเราควรทำยังไง เพราะบางคนเนี่ยก็ตัดเส้นก่อน แล้วถึงไปประกอบ แต่บางคนเนี่ยนิยมประกอบก่อน แล้วก็มาตัดเส้น สำหรับผมเองเนี่ย ตอนที่ต่อกันพลา ใหม่ๆเลย ตัวแรกๆเลย 3-4 ตัวแรกเนี่ย จะประกอบก่อนแล้วถึงมาตัดเส้น เพราะมีความรู้สึกว่าการประกอบแล้วก็มาตัดเส้นเนี่ย พอเราประกอบเนี่ยจะทำให้เรารู้ว่าภาพรวม ของการตัดเส้นของเราคือส่วนไหนอย่างเช่นหยิบส่วนขามาหยิบส่วนมือมาหรือหยิบส่วนที่เป็นเท้ามาตัดเส้น เราจะนึกภาพรวมได้ เพราะว่าถ้าเราเกิดตัดเส้นก่อนแล้วค่อยไปประกอบเนี่ยเราอาจจะนึกไม่ออกเลยว่าส่วนที่เราตัดเส้นเนี่ยคือส่วนไหน แล้วก็การประกอบก่อนตัดเส้นเนี่ย มันทำให้เราไม่ต้องเสียเวลา ในการที่เราต้องตัดเส้นในจุดที่มองไม่เห็น หรือ ในจุดที่เราต้องติดสติกเกอร์ทับ ซึ่งบางครั้งเนี่ยถ้าเราตัดเส้นโดย ที่ยังไม่ประกอบเนี่ย ปรากฏว่าเราอาจจะต้อง ตัดลงบนจุดที่พอเราประกอบแล้วมองไม่เห็น หรือตัดลงไปบนจุดที่ เอาสติกเกอร์ทับ ดังนั้นก็ถือเป็นการเสียเวลาเนาะ สำหรับผมช่วงแรกๆ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ ลองแล้วก็กลับมาติดใจการตัดเส้นก่อน แล้วถึงมาประกอบเดี๋ยวมาดูกันว่าการตัดเส้นของผมเนี่ยเป็นลักษณะยังไง ตอนนี้ผมจะตัดเส้นก่อนแล้วค่อยประกอบ เพราะมีความรู้สึกว่ามัน อาจจะรวดเร็วกว่าเนาะ เดี๋ยวมาลองดูกันเลย การตัดเส้นด้วย panel line Enamel ของทามิยะเนี่ยก็ ไม่ต้องมีอะไรมากครับจิ้มไปเลยแล้วเดี๋ยวค่อยไปลบทีหลัง นะสไตล์ผมนะครับจิ้มไปเลย จิ้มไป ก็ดูว่าจุดไหนที่ เรายังไม่ได้จิ้มไปก็ จิ้มไปย้ำไปก็ได้ ย้ำไป จะเห็นว่าบางร่องที่ร่องมันหนานะครับหรือร่องที่เป็นมุม ประมาณว่าเกือบ90 องศาเนี่ยมันก็จะเป็นเส้นใหญ่หน่อยนะครับอย่างเส้นนี้นะครับ ถ้าใครไม่ชอบเส้นใหญ่ก็อาจจะลด ตัวปริมาณของ enamel ลงหน่อย ให้แทบจะไม่มีติดปลายพู่กันนะครับ ถามว่าทำไมผมถึงเลือก การตัดเส้นก่อนการประกอบ ก็เพราะว่าสำหรับผมแล้วเนี่ยผมว่ามันง่ายกว่าในการหยิบจับชิ้นส่วนนะครับ เพราะว่าถ้าเรา ต่อประกอบไปแล้วเนี่ยแล้วเรามาหยิบจับชิ้นส่วนทีหลังเนี่ยบางครั้งนะสำหรับผมมีความรู้สึกว่า ชิ้นส่วนมัน จับยาก ชิ้นส่วนที่เล็กอย่างเช่นข้อต่อข้อมือแขนขาเนี่ย ผมว่ามันอาจจะจับยากแล้วก็เวลาเราจับเนี่ย ถ้าตัว panel line ที่เรา หยดลงไปเนี่ยมันยังไม่แห้ง มันก็จะเลอะมือได้ครับแล้วก็มันก็จะ เลือนหายได้เนาะ เราประกอบแล้วตัดเส้นเนี่ยมีความรู้สึกว่า เอ๊ะมันเข้าไม่ถึงซอกหรือเข้าแล้วเนี่ย มันทำความสะอาดยาก นี่แหละครับการ ตัดเส้น ก่อนจะช่วยได้ สิ่งที่ลองก็คือสีเทาเข้ม มันใกล้เคียงกับสีดำเลย แต่ว่าเส้นที่ออกมาแล้วเนี่ยมันจะอ่อนๆกว่าหน่อย เดี๋ยวเรามาดูสี ดำ เดี๋ยวจะลองสีน้ำเงิน ตัดด้วยสี เทาอ่อน มันจะออกเป็นยังไงเนาะ เทาอ่อนเทาเข้มแล้วก็ดำ ก็จะมีความแตกต่างอยู่ เวลาผมลบ จุดที่เป็นพื้นกว้างๆ ผิวไม่มีนูนต่ำมากผมใช้ยางลบนะครับลบมันจะง่ายกว่า ถ้าจะใช้น้ำยา ในการลบผมก็จะมีอุปกรณ์ ช่วย3ชิ้น มันก็คือ cotton bud นี่แหละครับ ผมใช้ตัว เป็นรอนสันนี่ ไม่รู้ราคานี่แพงไหมเปล่า65 บาท เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยผมใช้ตัวของน้ำยาขัดเล็บ น้ำยาล้างเล็บและปรากฏว่ามันทำลายเนื้อของพลาสติกน้ำยาล้างเล็บทำให้สีจากพลาสติกติดมาที่ตัวของ cotton bud เรามาดูวิธีลบจุดนี้จุดนี้แล้วกัน เนาะ จุดนี้ เราก็เอาตัวของ นี่ น้ำมันรอนสันเนี่ยครับ ชุบไม่พอ ให้พอติดที่ปลายสำลีครับ ไม่ต้องให้ชุ่มมากครับ แล้วก็ กวาดลงไปเบาๆ หมุนไปด้วย ตัวของ cotton bud มันค่อนข้างที่จะ เปลืองหน่อยเพราะว่าถ้ายิ่งเป็นสีดำเนี่ย มันก็ยิ่งเลอะง่ายครับ ถ้ามันดำๆอย่างเงี้ยครับ แล้วเราไม่หมุนไม่เปลี่ยนทิศเนี่ย มันก็จะ ไปแปะตรงคนอื่นของเราอย่างเนี้ยครับ จะมีส่วนของตรงนี้ครับ ที่เรา เอาคอตตอนบัดหัวโตเนี่ยเข้าไปไม่ถึงใช่ไหมครับ แล้วก็หัวเล็กนั่นแหละ เบาๆไม่ต้องเยอะ เสร็จละ ติง แง่ โอเคไหม เนี่ยเทคนิคก็มีเท่านี้แหละครับสำหรับการ ทำ ตัดเส้น ของกันพลา สำหรับโคมัสึทิปวันนี้ก็ เรื่องของการทำ panel line ตัวของกันพลาก็มีเท่านี้ครับ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม